นะ หนุ่มสาวจูงไม้จูงมือคนแก่ก็เยอะมากนะคะ ผู้สูงอายุก็เยอะมากทุกคนอ่าอากาศแบบนี้น้องหมาชอบที่สุดนะคะดีคนเยอะนะ ตรงไหนน่าไปตรงไหนน่าเที่ยวอ่าเขาก็จะเป็นอารมณ์แบบสไตล์นั้นทุกคนอ่าเราก็น่าหลับการชมคลิปแล้วก็เปิดชมไปเรื่อยๆทุกคนฟังไปทำงานไปนะคะ ชีวิตมีความสุขเนาะแบ่งปันรอยยิ้มแอนก็อยากจะแบ่งปันรอยยิ้มคลิปนี้ก็เป็นวิดีโอที่พักผ่อนเดินพักผ่อนหย่อนใจชมวิวค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ นะ ประมาณนี้ ชมวิวค่ะ ชมอิริยาบถของผู้คนมาทะเล เดินเพ่นพ่านนะคะ มาค้นมาลื้อขยะนะอ่าอันนี้ก็ปะ ทางลงหาดค่ะทุกคนแต่เราไม่ได้ลงหาดคลิปนี้ก็เป็นวิดีโอที่พักผ่อนเดินพักผ่อนหย่อนใจชมวิวค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะบรรยากาศดีมากๆ ชมรอบๆ เป็นเป็นโรงแรมหมดเลยนะบริษัทการชมคลิปแล้วก็เปิดชมไปเรื่อยๆทุกคนฟังไปทำงานไปนะคะ ชีวิตมีความสุขเนาะแบ่งปันรอยยิ้มแอนก็อยากจะแบ่งปันรอยยิ้มค่ะ เป็นที่ที่เดินเล่นแล้วก็เดินลงไปชายหาดลงไปทะเลให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นอยู่ใกล้บ้านแอนค่ะทุกคนนะเป็นวิวทะเลอยู่ใกล้บ้านเราเอง ก่อนเข้าบ้านเราก็นิดนึงบรรยากาศดีมากๆ ชมรอบๆ เป็นเป็นโรงแรมหมดเลยนะบริคลิปนี้ก็เป็นวิดีโอที่พักผ่อนเดินพักผ่อนหย่อนใจชมวิวค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ แล้วหมอกเยอะมากหมอกหนาแต่ว่าอากาศดีที่สุด อากาศดีมากๆ เย็นสบายทุกคนนะ เย็นสบายเห็นหมอกนะแบ่งเรียบร้อยเลยจ้าสะดวกสบายจ้า อันนี้คือถังขยะทุกคนค่ะ เป็นที่ที่เดินเล่นแล้วก็เดินลงไปชายหาดลงไปทะเลเวณย่านนี้นะคะ เป็นรีสอร์ทเป็นห้องพักเป็นโรงแรมนะคะ ขอบคุณนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ ทุกคนจ๋าพระอาทิตย์ขึ้นจ้า สวัสดียามเช้าทุกคน วันนี้แอนพามาเที่ยวที่ State Park นะคะ ตรงนี้เป็นที่ชมวิว sea life ของการชมแมวน้ำว่าแมวน้ำมันเยอะไหม แล้วก็ใครเป็นผู้ก่อตั้งนะคะ เขาก็จะมีเรื่องเล่าเล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันกับเรากับบรรยากาศดีมากๆ ชมรอบๆ เป็นเป็นโรงแรมหมดเลยนะบริทั้งขยะส่วนรวมมีเยอะมากๆ มีเยอะมากๆนะคะ ล็อกกุญแจอย่างดีเลยนะ เพราะว่ากลางคืนยังมีน้องหมีออกมาเด็กกับเพื่อนนะคะอ้าวันนี้เราทำอะไรมาบ้าง ไปไหนมาบ้างนะคะ เป็นความสุขแบ่งปันทุกคนเป็นความสุขแบ่งปันเพราะว่า สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ทุกคนจ้าเจ็ดโมงเช้าค่ะ วันนี้อากาศดีสดใสมาก สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ทุกคนจ้าเจ็ดโมงเช้าค่ะ วันนี้อากาศดีสดใสมาก มาชมทะเลซิวันนี้เป็นยังไงบ้างนะ บ่ายสามนะพระอาทิตย์ขึ้นจ้า สวัสดียามเช้าทุกคน วันนี้แอนพามาเที่ยวที่ State Park นะคะ ตรงนี้เป็นที่ชมวิว Sea Life ค่ะ เป็นที่ที่เดินเล่นแล้วก็เดินลงไปชายหาดลงไปทะเลเพื่อนที่ทำงานแบบว่ามีเรื่องอะไรแบบชอบมาเล่าให้กันฟังนะคะ มามาแบ่งปันกันว่าอ๋อตรงนี้อากาศดีนะ วันนี้อากาศเลเลยนะคะ ตรงนี้ก็มีเรื่องเล่าที่หินตั้งอยู่เขาก็เขียนไว้ ความเป็นมาของสถานที่นี้นะคะบริเวณย่านนี้นะคะ เป็นรีสอร์ท เป็นห้องพัก เป็นโรงแรมนะคะ ขอบคุณนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ ทุกคนจ๋าค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำสาธารณะค่ะ ก็จะแบ่งโซนเรียบร้อยทุกคน ห้อง family ห้องผู้หญิงผู้ชาย ห้องสำหรับเด็ก เด็กกับเพื่อนนะคะอ้าวันนี้เราทำอะไรมาบ้าง ไปไหนมาบ้างนะคะ เป็นความสุขแบ่งปันทุกคนเป็นความสุขแบ่งปัน เพราะว่าดีคนเยอะนะ ตรงไหนน่าไปตรงไหนน่าเที่ยวอ่าเขาก็จะเป็นอารมณ์แบบสไตล์นั้นทุกคนอ่าเราก็น่าอ่าจะวิ่งจะเดินค่ะ นะเดินลงไปข้างล่างได้อีกนะคะ ทุกคนมีทางลงนะคะ มีทางลง มาเดินชมวิวนิดนึง มาดูผู้ดูคนมาเดินมาเดินดูธรรมชาติอ่า จะได้ไปอัปเดตนะคะ เราจะไปเดินเล่นกัน ไปชมวิวกัน ไปดูอิริยาบถของคนว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะ วันนี้ทะเลเป็นยังไงบ้างนะ ของการ ชมแมวน้ำว่าแมวน้ำมันเยอะไหม แล้วก็ใครเป็นผู้ก่อตั้งนะคะ เขาก็จะมีเรื่องเล่าเล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันกับเรากับอ่าจะวิ่งจะเดินค่ะ นะเดินลงไปข้างล่างได้อีกนะคะ ทุกคนมีทางลงนะคะ มีทางลง บริเวณย่านนี้นะคะ เป็นรีสอร์ท เป็นห้องพัก เป็นโรงแรมนะคะ ขอบคุณนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ ทุกคนจ๋าค่ะพระอาทิตย์ขึ้นจ้า สวัสดียามเช้าทุกคน วันนี้แอนพามาเที่ยวที่ State Park นะคะ ตรงนี้เป็นที่ชมวิว Sea Life แล้วหมอกเยอะมาก หมอกหนา แต่ว่าอากาศดีที่สุด อากาศดีมากๆ เย็นสบายทุกคนนะ เย็นสบายเห็นหมอกนะอ่าจะวิ่งจะเดินค่ะ นะเดินลงไปข้างล่างได้อีกนะคะทุกคนมีทางลงนะคะมีทางลงมาเดินเพ่นพ่านนะคะมาค้นมาลื้อขยะนะอ่าอันนี้ก็ปะ ทางลงหาดค่ะทุกคนแต่เราไม่ได้ลงหาด bye bye ค่ะแล้วหมอกเยอะมากหมอกหนาแต่ว่าอากาศดีที่สุดอากาศดีมากๆเย็นสบายทุกคนนะเย็นสบายเห็นหมอกนะมาชมทะเลซิวันนี้เป็นยังไงบ้างนะ บ่ายสาม bye bye ค่ะ นี่นะ หนุ่มสาวจูงไม้จูงมือคนแก่ก็เยอะมากนะคะผู้สูงอายุก็เยอะมากทุกคนอ่าอากาศแบบนี้น้องหมาชอบที่สุดนะคะแบ่งเรียบร้อยเลยจ้ะสะดวกสบายจ้าอันนี้คือถังขยะทุกคนนึงมาเดินชมวิวมาหาเก็บภาพบรรยากาศอ่า มาเดินชมวิวนิดนึงมาดูผู้ดูคนมาเดินมาเดินดูธรรมชาติอ่า จะได้ไปอัปเดต อันนี้เป็นห้องน้ำสาธารณะค่ะก็จะแบ่งโซนเรียบร้อยทุกคนห้อง family ห้องผู้หญิงผู้ชายห้องสำหรับเด็ก bye bye ค่ะ เดินเพ่นพ่านนะคะมาค้นมาลื้อขยะนะอ่าอันนี้ก็ปะ ทางลงหาดค่ะทุกคนแต่เราไม่ได้ลงหาดดูซิว่าเขาทำอะไรกันบ้างเขามีอะไรกันบ้างเอออัปเดตในชีวิตบ้างทุกคนอืม การธรรมชาตินิดนึงอ่าก่อนจะเข้าบ้านนะคะทุกคนจะแล้วหมอกเยอะมากหมอกหนาแต่ว่าอากาศดีที่สุดอากาศดีมากๆเย็นสบายทุกคน นะเย็นสบายเห็นหมอกนะเดินเพ่นพ่านนะคะมาค้นมาลื้อขยะนะอ่าอันนี้ก็ปะ ทางลงหาดค่ะทุกคนแต่เราไม่ได้ลงหาดนะคะทุกคนจ๋าชมแมวน้ำนะคะ ชมแมวน้ำชมปลาวาฬอ่าตรงนี้เป็น สวนสาธารณะเดินเพ่นพ่านนะคะมาค้นมาลื้อขยะนะอ่าอันนี้ก็ปะ ทางลงหาดค่ะทุกคนแต่เราไม่ได้ลงหาดนะ หนุ่มสาวจูงไม้จูงมือคนแก่ก็เยอะมากนะคะผู้สูงอายุก็เยอะมากทุกคนอ่าอากาศแบบนี้น้องหมาชอบที่สุดนะคะ ดูซิว่าเขาทำอะไรกันบ้างเขามีอะไรกันบ้างเอออัปเดตในชีวิตบ้างทุกคนอืม เดินเพ่นพ่านนะคะมาค้นมาลื้อขยะนะอ่าอันนี้ก็ปะ ทางลงหาดค่ะทุกคนแต่เราไม่ได้ลงหาด สวัสดีค่ะสวัสดียามเช้าพระอาทิตย์ขึ้นนะคะทุกคนจ้าเจ็ดโมงเช้าค่ะ วันนี้อากาศดีสดใสมากกับเพื่อนนะคะอ้าวันนี้เราทำอะไรมาบ้าง ไปไหนมาบ้างนะคะ เป็นความสุขแบ่งปันทุกคนเป็นความสุขแบ่งปัน เพราะทั้งขยะส่วนรวมมีเยอะมากๆ มีเยอะมากๆนะคะ ล็อกกุญแจอย่างดีเลยนะ เพราะว่ากลางคืนยังมีน้องหมีออกมา bye bye ค่ะ หลับการชมคลิปแล้วก็เปิดชมไปเรื่อยๆทุกคน ฟังไปทำงานไปนะคะ ชีวิตมีความสุขเนาะ แบ่งปันรอยยิ้ม แอนก็อยากจะแบ่งปันรอยยิ้มฮะพระอาทิตย์ขึ้นจ้า สวัสดียามเช้าทุกคน วันนี้แอนพามาเที่ยวที่ State Park นะคะ ตรงนี้เป็นที่ชมวิวซีไลออนมาเดินชมวิวมาหาเก็บภาพบรรยากาศอ่าให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นอยู่ใกล้บ้านแอนค่ะทุกคนนะ เป็นวิวทะเลอยู่ใกล้บ้านเราเอง ก่อนเข้าบ้านเราก็นิดนึงแบบนี้แต่อากาศดีมากๆ อากาศดีดีจริงทุกคนอ่าคลิปนี้ยาวนิดนึงนะคะ เกือบห้านาทีเลยนะ ขอบคุณสำหรับบรรยากาศดีมากๆ ชมรอบๆ เป็นเป็นโรงแรมหมดเลยนะ บริแบ่งเรียบร้อยเลยจ้า สะดวกสบายจ้า อันนี้คือถังขยะทุกคน